ดูไอ้เขียวดิ ดูไอ้เขียวครับ นี่ไอ้เขียวครับไอ้เขียวเขียว สั่นหางดิ๊ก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  อ้าวดูหมาดมแล้วครับไม่ได้อาบน้ำ3 วัน
ก่อน ก่อน
หมาจุบปากแล้วครับ ไอ้เขียวโดนหมาจุบปาก
กาแฟ โอเลี้ยง โอเลี้ยงทำอะไรโอเลี้ยง
จะเอาคนลง YouTube
เฮ้ย
เอาไอ้เขียวลง YouTube นี่ครับดูหน้าไอ้เขียวชัดๆ ดูหน้ากายาดีกว่า ดูไม่ดูหรอกหน้าไอ้เขียวเหม็น เหม็นเขียว นี่คนสวยนี่
ยิ้มดิ
นี่ดูหน้าแม่มันด้วยครับแม่มันแอปเหลือเกิน กายะ กายะ กายะเอ้ย
ไปย่าพ่อเรียก เออ
กายะ
ไปย่า
ดูหน้าไอ้เขียวครับหน้าไอ้เขียวเหม็นเขียวเลยครับนั่งอยู่ใกล้ๆ
พี่เสือ
ดูครับมันมาแล้วครับ ใส่เสื้อก็เขียวครับ ออกเหม็นเขียวเขียวตุตุ อะไรเนี่ย ถ่ายดูหน้าแม่ดีกว่าครับดูลูกไม่ต้องเท่าไหร่ดูหน้าแม่ใกล้ๆ เหลือเกินจริงๆ เอาละ